ผู้ใหญ่ไก่เรนู คุณสัญชกรธงยศครับ ได้รับการสนับสนุนจากท่านประธานเอกบางไทรนะครับ ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติธงยศที่เรนูนครเนี่ยแหละครับ หกสิบห้า ครั้งชนะ ห้าสิบ แพ้ สิบสาม แล้วก็เสมอ สอง ครั้งครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรชลธาร ก.อดิศักดิ์ นายจักรีศรีเหมือนทอง สิบแปด ปีจากจังหวัดกระบี่ หัวหน้าคณะคุณอดิศักดิ์กิจการ มีคุณนิชพลกิจการนะครับ เป็นผู้จัดการ ได้รับการสนับสนุนจากนายหัวมิตรนคร คุณสุเมธซื่อสัตบงกฎ พร้อมด้วยอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกอดิศักดิ์ครับ นักชกในดวงใจก็ซุปตาแชมป์โลกจอมบูก็คือรถถังจิตเมืองนนท์ แปดสิบ ครั้งชนะ ห้าสิบห้า แพ้ ยี่สิบ แล้วก็เสมอ ห้า ครั้งครับ
คู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่เกมการชกน่าจะเบียดสู้กันอย่างสนุกแน่อาวุธแรงด้วยกันทั้งคู่ด้วยนะครับโดยเฉพาะหมัดนะครับเริ่มขยับเข้าหาเลยครับเพชรชลธารรูปร่างดูจะได้ร้อยกว่านิดนะครับเคยชนะมาครั้งหนึ่งมาดูว่าเมืองลาวเองระยะหลังก็ดีขึ้นอาวุธก็แรงเอาแลกกันเจ็บๆตั้งแต่ยกแรกแบบนี้เดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆกันแน่ครับ
ในน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์นะครับหรือว่าเฟเธอร์เวทเต็มเลยนะครับผลงานล่าสุดทั้งคู่ก็เช็คบิลคู่ต่อสู้ในยกที่สี่เหมือนกันด้วยนะครับเมืองลาวเกียรติธงยศก็ต่อยที่นี่แหละครับน็อกสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยยกสี่แบบล็อกถล่มเลยครับวันนั้นนี่สามยกหลายคนบอกว่าไม่มีลูกสู้แล้วนะครับแล้วก็กลับมาน็อกได้ยกสี่ส่วนเพชรชลธาร ก.อดิศักดิ์นี่ไปต่อยที่จังหวัดนราธิวาสนะครับมวยไทยรักย่าครับโดยการชนะน็อกซันโวทีเด็ดเก้าเก้า ยกสี่เหมือนกันก็เป็นรองเหมือนกันครับวันนั้น
โอ้ยแม่ฟอร์มหลังนี่ชนะน็อกมาด้วยกันทั้งคู่เลยครับ แจ้งรางวัลจากแอนตาซินครับ เตะก้านคอศอกกลับเข่าลอย แอนตาซินมีรางวัลมอบให้ หนึ่งหมื่น บาท โอ้ย ถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางนี่รับไปถึง สามหมื่น บาทด้วยกันครับ และกรณีที่นักชกเกิดแผลแตก แอนตาซินก็จะมอบสวัสดิการ โอ้ย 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 มา มานี่ครับกรรมการยังให้โอกาสครับ โอ้โห ก็ถือว่าลุกเร็วแล้วครับ เสียหลักด้วย เสียหลัก อ่ะ นี่ครับ ก็ถ้าเกิดแผลแตกครับ แอนตาซินก็มีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ ห้าร้อย บาทด้วยกันนะครับ ต้องขอบคุณแอนตาซิน ยารักษาโรคกระเพาะอาหาร ปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่น พร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับ เพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอด ขอขอบพระคุณครับ
นี่แหละครับแลกกันเจ็บๆตั้งแต่ยกแรกแบบนี้นะครับโอ้โหแล้วก็ทั้งคู่นั้นเป็นมวยที่อาวุธหนักแรงด้วยกันใครพลาดโดนของใครก็มีสิทธิ์หล่นได้ดูนะครับเมืองลาวค่อยๆขยับเข้าไปเพชรชลธารรัดกุมนะครับวันนี้แต่ว่าอาวุธที่ออกออกแต่ละครั้งนี่ก็หนักๆแรงๆเรียกว่าเลือกออกนะครับไม่ออกมั่วแล้วครับเน้นทุกดอกครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สองครับ
นั้นครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับยังเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครและดีออกไซด์นะครับขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอด ขอบคุณยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูยาดมตราถ้วยทองเพื่อนคู่ใจและขอบคุณรู้ใจประกันภัยขอขอบพระคุณครับ
โอ้โหยกนี้นี่เรียกว่าเจาะยางกวาดล่างนี่ล้มกิ้งไปสองครั้งแล้วนะครับเพชรชลธารเมืองลาวเองก็พยายามขยับเข้ามาโดนขาอีกแล้วก็เจาะคืนเหมือนกันเอาละครับชกกันใกล้ๆแบบนี้อาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับใครอย่าพลาดก่อนเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะลูกเตะขาต่อยหมัดนี่อันตรายทั้งคู่ครับ
ออกกันแบบนี้มีเปอร์เซ็นต์สูงเลยนะครับที่จะเป็นเกมสั้นครับ เมืองลาวกับเพชรชลธารภาคสองครับเน้นช่วงล่าง อ่ะเมืองลาวก็ประเภทแบบแรดเรียกพี่ครับยิ่งโดนแกแหมก็ยิ่งเดินครับโอ้โหแต่ว่าเพชรชลธารวันนี้มั่นใจบวกกันเลยครับอ่ะใครโดนใครใครหลับใครหล่นครับ
โอ้ย รุ่นพี่รุ่นพี่นี่ฝ่ายแดงเมืองลาวครับ รุ่นน้องเพชรชลธารโอ้แต่ตอนนี้ดูแล้วรุ่นน้องไม่กลัวรุ่นพี่ด้วยนี่แหละสิครับ โอ้โหแต่ว่าอย่าลืมครับกระดูกมวยแม่เมืองลาวแกนี่แข็งโป๊กเลยนะครับกระดูกแข็งโป๊กแต่ว่าตอนนี้โอ้โหรุ่นน้องก็โจมตีเป็นการใหญ่เลยครับพี่อาลี
โอ้โดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางนี่ทำได้ดีเลยนะครับเพชรชลธารเล่นเอาเมืองลาวนี่ล้มกิ้งไปสามครั้งแล้วนะครับยกนี้เวลาที่เหลือนี่พยายามจะเดินจะเบียดนะครับชนเข้าไปจะเอาคืนเหมือนกันเตะขาต่อยหมัดด้วยกันแล้วครับเอามาดูนะครับใครจะแม่นกว่ากันดูว่าเก่งหมัดขวาแน่นเหมือนกันแล้วครับเอา
ไม่น่าจะครบยกอะครับ อ่ะมีมีมีขยมมีขยมแล้วก็กดมาด้วยครับเพชรชลธาร หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เท่ากันนะครับ ใกล้ๆเลยครับ กรรมการไพฑูรย์กบกลางก็จ้องครับจังหวะตีตีหน้าขาต้องเน้นๆหน่อยหมัดไปอ้าวแข้งซ้ายครับเกี่ยวล้วงท้องเอาละครับเริ่มจะจ่ายคืนเหมือนกันครับเมืองลาว
อ่านี่ครับ ว่าช่วงแรกๆเหมือนเครื่องยังไม่ติดเครื่องยังไม่ติดตอนนี้เครื่องติดแล้วเพราะฉะนั้นเดือดเดือดแน่ๆเดือดแน่ๆครับโอ้ยดู ว่าแดงนี่นักชกจากสปปลาวน้ำเงินนี่มาดาวดังของกระบี่ดูครับโอ้โหสดสดกันกลางเวทีแบบนี้ครับมามาเกมครบห้ายกมาครับพี่อาลี
โอ้โหต่างฝ่ายต่างโดนแล้วครับมาถึงตอนนี้เมืองลาวนี่เริ่มจะโมโหนะครับแล้วก็ถอนคืนหนักๆเลยนะครับทั้งลูกเจาะยางทั้งหมัดเอาเบียดเข้าไปในช่วงโค้งสุดท้ายของยกที่สองนะครับก็ยังคงแลกกันโอ้เรียกว่าออกอาวุธแลกกันตั้งแต่ยกแรกทั้งลำตัวทั้งใบหน้าทั้งเจาะยางมาแล้วครับใครจะทนของใครไหวเท่านั้นเลยครับต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันทั้งคู่ครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สามครับ
ขอบคุณด้วยนะครับกับผู้ใหญ่ใจดีของเราครับโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพลุ่งโลดศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับเราต้องขอบคุณคุณพิชัยกิจอิทธิครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดผู้ผลิตยาน้ำสกัดโสมและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่เครื่องดื่ม จี เอส ดี ตราโสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยเครื่องดื่มโสม โอ ที ดี เพราะมีซิงค์อัลคาเนทีนและโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทขอขอบพระคุณครับ
โอ้โหเริ่มยกที่สามมานะครับสายหน้าของทำงานได้ดีเหลือเกินนะครับของเพชรชลธารนี่ออกได้เนื้อเนื้อเน้นเน้นหลายดอกนะครับเดินเป็นพ่อบุญรับไปเลยนะครับเมืองลาวแต่ก็ยังคงเบียดอยู่นี่นะครับโอ้โหนักลงทุนนะครับคอยบวกคอยโต้หนักๆครับ
โอ้ย คือให้น้องเตะก่อนเลยครับน้องเตะแล้วหน้าเปิดค่อยสวนหมัดครับเมืองลาวมาแต่ว่าอย่าให้เตะฟรีบ่อยเอาเอามาหมัดเอาซ้ายไปครับ พอโดนหมัดแล้วเพชรชลธารก็อู้ว่าบูว่าครับอ่านายนายตีไม่ได้กรรมการลากทั้งคู่มาครับกรรมการไพฑูรย์กบกลางสับชกต่อครับซ้ายหน้าของเพชรชลธาร
นี่ครับซัดกันแบบนี้ครับศึกเพชรยินดีโปรโมเตอร์หนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิรรัตนวงศ์มาแฟนๆอย่าลืมนะครับทุกวันพฤหัสบดีมาถ้าว่างถ้ามีเวลานี่มาเจอกันที่เวทีมวยราชดำเนินครับแต่ถ้าไม่สะดวกเปิด ทู ฟอร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ แบบนี้ครับหกโมงเย็นจนถึงสองทุ่มสองชั่วโมงแห่งความมันเลยครับโอ้โหเมืองลาวโอ้ดูครับหมัดกับเข่าหมัดกับเข่าครับคู่นี้
เอาละครับหรือว่าเดินเบียดตลอดยิ่งโดนก็ยิ่งเดินนะครับโดนทั้งแข้งทั้งเข่าไปเยอะนะครับแต่ยังคงเบียดเข้าหาจิ้มท้องจิ้มหน้ามาดูนะครับวงในเบียดเข้าไปโอ้โหไม่สนแล้วนะครับเมืองลาวลุยอย่างเดียวเลยครับเป้าหมายนี่อยู่ที่ลำตัวใบหน้าต่อยหมัดอย่างเดียว เพชรชลธารก็มีแข้งคอยสกัดเอาไว้แต่โดนลำตัวนี่มันออกอาการให้เห็นครับ
เมืองลาวโดนแล้วแกแกทนได้เอ้าเพชรชลธารเพชรชลธารโดนแล้วแกว่งแกว่งครับดักแทงสวยอ่าล้วงลำตัวครับดักแทงเข้าไปอ่าผลักออกไปหมัดขวาล้วงท้องด้วยฮุกซ้ายครับในในตี อ่าเริ่มจะขวางเริ่มจะชนเริ่มจะชวนรุ่นน้องทะเลาะครับเมืองลาว
โอ้นี่ครับแม่ตัดลำตัวนี่แหละครับโอ้แต่ว่า คืนออกมานี่ก็เสียบเข่าเข้าท้องของเมืองลาวเหมือนกันนี่ครับเดี๋ยวดูครับวัดความแข็งแกร่งของหน้าท้องด้วยกันทั้งคู่โอ้ยเสียบไปลำตัวเอ้านี่ครับเมืองลาวเอ้าเพชรชลธารเพชรชลธารเมืองลาวเอ้ามาโดนแล้วอย่าแกว่งอย่าแกว่งนะเพชรชลธารดูครับโอ้ยอาจารย์ไพฑูรย์ว่าแกเอามาก่อนแกเอามาก่อนครับ
เอาละครับพยายามจะไล่บี้ต่อยลำตัวเป็นการใหญ่แล้วนะครับเมืองลาวโอ้เพชรชลธารนี่อาวุธวงนอกดีทุกอย่างนะครับแต่ว่าโดนลำตัวเข้าไปนี่ออกอาการให้เห็นแล้วครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ
มหาชน ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ทูคอร์ปอเรชั่น ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน ผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจ ห้า ดาว สร้างงานสร้างอาชีพ โทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 พร้อมด้วยผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกขอขอบพระคุณครับ
ยังคงเบียดเข้าหาเหมือนเดิมนะครับเมืองลาวมาดูว่าเพชรชลธารเองพยายามจะเกาะจะปล้ำในจะโดนลำตัวเข้าไปนี่มันจะออกอาการให้เห็นในนี่แทงเข่านี่โอ้โหชัดเจนนะครับออกได้เนื้อเนื้อเน้นๆนะครับมาดูว่าจะยืนระยะได้ขนาดไหนเท่านั้นโดนต่อโดนนี่แหละครับ
ว่ามันจริงๆครับคู่นี้ภาคที่สองสมการรอคอยอ่าเมืองลาวบิดหักมาไม่ล้มแม่วงวงในตีตีไม่ชัดเจนกรรมการแยกเลยครับเดินเหมือนเดิมโอ้โหแต่ว่ามาโดนเข่าไปก่อนครับเพชรชลธารกดมาเสียบอ่ากดมากดมาอ่าขวางขวางอยู่ไหมขวางอยู่แต่ว่าแม่ยังยังตีไม่ได้กรรมการก็ออกแรงแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่ะนี่ครับนอกกับในนอกกับในครับมา ดูเมืองลาวโอ้ยลำตัวลำตัวมาอย่าอย่าสะดุ้งอย่าสะดุ้งมาแต่ในจับดีเหลือเกินครับดูครับเพชรชลธารเอาแต่ว่ามาพอมีจังหวะออกกำปั้นได้เมืองลาวก็น่ากลัวเอาตอนนี้สู้ในเลยครับสู้ในเลยครับเมืองลาว
โอ้โหตัดลำตัวสายตัดลำตัวนี่หนักๆทุกเม็ดเลยนะครับเมืองลาวโดนเข้าไปออกอาการสะดุ้งให้เห็นตลอดดูนะครับแล้วก็ไม่กลัวแล้วด้วยจะกดแขนไล่แขนสู้ในด้วยเอาเพชรชลธารก็พยายามจะตีไปเรื่อยแล้วครับเพราะว่าอยู่นอกนี่มีสิทธิ์โดนหมัดได้ครับ
เพชรชลธารแกก็ คือเหมือนจะแกว่งๆแต่ก็เดินหาตลอดนะครับอาวุธมวยเยอะกว่าครับโอ้โหต้องระวังหมัดครับมาหมัดขวาเอาหมัดหมัดมาชุดนี้ดักแทงไปครับผลักออกไปอ่ะไม่ศอกโอ้โหคู่นี้เหมือนโกรธกันมาครับ
มาเดี๋ยวดูครับโอ้โห มาแลกกันเจียนอยู่เจียนไปเอานี่ครับ โอ้ยมากำปั้นยังไว้ใจได้อยู่ครับเมืองลาวมาแต่ว่าพอในแม่เขย่าเขย่าไอ อาจารย์ไพฑูรย์ดึงออกมาก่อน
โอ้โหเกมนี้ถือว่าเบียดกันสนุกเลยนะครับนอกกับในเลยครับวงในนี่ดูว่าเพชรชลธารปล้ำตีได้ดีแต่โดนลำตัวที่อะไรนี่ออกอาการทุกครั้งเอาละครับแล้วก็เริ่มจะสู้ในด้วยนะครับเมืองลาวมาถึงตอนนี้
อุ้ย
เบียดเข้าไปดูจังหวะบวกกันโอ้ยโดนลำตัวเข้าไปเริ่มจะหันซ้ายหันขวาแล้วครับ
อือหือมันมันแบบนี้ครับมันมันแบบนี้ครับศึกเพชรยินดีครับ อ่ะอีกยี่สิบวิปลายยกที่สี่เพชรชลธารอ่ะแม่เหลี่ยมนี้หักมาเอาซ้ายไปครับเมืองลาวเดินต่อแข้งขวามาครับสวนหมัดคีบยัดเข้าไปอ่ะในเสียบมาหักหักหักมาเททิ้งในช่วงปลายยกสี่ครับอ่ะอีกห้าวิถีบไว้ มาเม็ดสุดท้ายจะเป็นของใครครับ โอ้โห มองไม่ออกบอกไม่ถูกจ
สนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีในค่ำคืนวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายขอบคุณน้ำจิ้มดาบลันสารคามนะครับน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยเจเจปอสาวหน้าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
สถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำกันเลยนะครับปล่อยตัวมาในยกสุดท้ายเพชรชลธารนี่จะชิงเดินปล้ำในอย่างเดียวนะครับเบียดเข้าไปเอาอยู่ไหนแล้วครับเกาะอย่างเดียวนะครับมาดูว่าเมืองลาวลำตัวลำตัวโอ้โหโดนสายเม็ดนี้ถึงครับกระเด็นไปเหมือนกันครับ
อ่ะอยู่ที่ยกนี้แหละครับพลาดไม่ได้ครับแข้งซ้ายมาเดินเดินน่ากลัวมากครับเพชรชลธารอ่ะพี่อยู่ไหนน้องบอกขอไปอยู่ใกล้ๆครับอยู่ห่างเดี๋ยวโดนกำปั้นครับบิดไปบิดมาอ่ะยังยังออกกันไม่ชัดเจนชุดนี้กรรมการไพฑูรย์ก็แยกมาครับ
โอ้โหดูครับ ว่าคู่คุณภาพว่าลำตัวโอ้โหดูครับ ว่าคนหนึ่งเข่าคนหนึ่งกำปั้นโอ้ยดูครับว่าตอนนี้ได้รุ้นได้รุ้นยันยกสุดท้ายเลยครับคู่นี้อ้าวดึงแกะมาก่อนครับนี่ครับไม่สนเพชรชลธารมาเกาะขออยู่ชิดๆขออยู่ชิดๆเนี่ยครับแม่พอมีระยะกำปั้นพอมีระยะกำปั้นดูครับเมืองลาวโอ้โหกำปั้นยังไว้ใจได้อยู่นะครับตอนนี้
โอ้โหยังเบียดติดตลอดนะครับเอาละครับจิ้มท้องบ้างหน้าบ้างนะครับเพชรชลธารต้องเกาะให้ได้นะครับเบียดให้อยู่แข้งซ้ายเอาละครับนี่แหละครับจะเปิดโอกาสให้เมืองลาวนี่เบียดลำตัวแบบนี้เลยครับ
โอ้โหสุดๆเลยครับสุดๆเลยครับเมืองลาวได้หมัด ส่วนเพชรชลธารนี่ได้แข้งได้เข่าครับอ้าวซ้ายเดินมาเดินมาเก่งเก่งหมัดเก่งหมัดต่อยหมัดอ้าวแลกกับเขาแม่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแฟนมวยก็โอ้โหใจคอไม่ดีครับ
โอ้โหดูครับสุดมันเลยครับรองคู่เอกของเรานี่ครับมาเมืองลาวว่ากำปั้นเสียบเข้าไปโอ้โหดูครับว่ามาคนหนึ่งหมัดคนหนึ่งเข่า โอ้โห ดูอ่ะเดี๋ยวดูครับดึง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 แกมาก่อนอาจารย์ไพฑูรย์แกมาก่อนมาตอนนี้มาเป็นช่วงนาทีทองของใครของใครเมืองลาวเมืองลาวว่าตอนนี้ลงทุนไปก่อนลงทุนไปก่อนติดเข้าไปติดเข้าไปกำปั้นโอ้โหแต่ว่านี่ครับมารวบไว้รวบนี่ครับกำปั้นอีกแล้ว
โอ้โหโดนลำตัวนี่สะดุ้งทุกทีนะครับแต่ว่าวงในเวลาเกาะได้ก็ตีเนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะครับเพชรชลธารเวลายังเหลืออีกครึ่งนาทีนะครับก็พยายามจะเบียดอยู่เมืองลาวโอ้โหจะเน้นหมัดอย่างเดียวแล้วครับ
พยายามจะกดไว้ก่อนครับเป็นการเผาเวลาครับเพชรชลธารเหลืออีกสิบห้าวิสุดท้ายครับอ่าแยบแยบไว้ เมืองลาวก็เกรงเกรงกำปั้นครับอ่า อ่าติดติดมุมติดมุมหมัดขวาโดนซ้ายดีดมาอ่ามา ไม่ต้องเล็งนานไม่ต้องเล็งนานมาโดนซ้ายไปก่อนครับโอ้โหคู่นี้วินาทีสุดท้ายจริงๆครับ โอ้ต้องปรบมือให้ครับเดี๋ยวมาดูการ
ศักดิ์นะครับนี่ครับผู้ชนะของเราประจำค่ำคืนวันนี้เพชรชลธาร ก.อดิศักดิ์ครับโอ้โห สุดมันเลยครับพักกันคู่เดียวนะครับ